ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 ได้เปิดฉากขึ้นท่ามกลางความคาดหวังและการเฝ้ารอคอยของแฟนบอลทั่วโลก นอกจากการต่อสู้แย่งแชมป์ของเหล่าสโมสรยักษ์ใหญ่และซูเปอร์สตาร์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว อีกหนึ่งสีสันที่น่าจับตามองครับก็คือนักเตะดาวรุ่งเจเนเรชันใหม่ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาสร้างชื่อเสียงบนเวทีที่เข้มข้นที่สุดในโลกลูกหนัง จะมีเด็กคนไหนเข้าข่ายกันบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ขอบสนาม Special Presented by HiluxRevoPrerunner HiluxRevo ดีลแรงประหยัดเหลือๆลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ คนแรกคริสริก ซันเดอร์แลนด์ครับประเดิมได้อย่างสวยหรูสำหรับการคัมแบ็กสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในรอบ 8 ปีด้วยการถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 3-0 แน่นอนครับว่าผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นเป็น no name แต่หารู้ไหมครับว่าในกลุ่มผู้เล่นชุดนี้มีเด็กอยู่คนหนึ่งที่น่าจับตามองอยู่เช่นกัน ชื่อของเด็กคนนั้นครับคือคริสริกมิดฟิลด์ดาวรุกวัย 18 ปี ถึงแม้ในเกมล่าสุดนะครับกว่าจะถูกส่งลงสนามก็ปาเข้าไปนาทีที่ 90+3 แล้ว แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วง 2 ฤดูกาลก่อนหน้านั้น นี่คือส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับทัพแมวดำและช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นสู่เวทีพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ถึงแม้จะอายุเพียงเท่านี้ครับแต่ประสบการณ์ก็ไม่น้อยกับทีมชุดใหญ่ของซันเดอร์แลนด์เพราะได้ลงเล่นไปเกินกว่า 70 นัด หลังจากติดทีมชาติครั้งแรกตอนอายุ 15 ปี ย้อนกลับไปซีซั่นก่อนครับมีส่วนร่วมอย่างมากกับการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมทำได้ถึง 4 ประตูจากการลงเล่น 47 นัด หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าหนูคริสริกเนี่ยก็เคยมีข่าวพัวพันกับเรอัลมาดริดและแมนยูไนเต็ดอีกด้วย เชื่อได้เลยครับว่าแฟนๆฟุตบอลอังกฤษเนี่ยน่าจะได้ทำความรู้จักกับเจ้าหนูคริสริกในเร็วๆนี้ และถ้าบังเอิญโชว์ฟอร์มได้ดีครับแบบต่อเนื่องก็อาจจะดึงดูดความสนใจจากทีมใหญ่ๆได้มากกว่านี้ก็เป็นได้ คนถัดมาครับแฮร์รี่ฮาเวลขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรอย่างไบรตันชื่อเสียงของพวกเขาเลื่องลืออยู่แล้วครับเรื่องการปลุกปั้นผู้เล่นดาวรุ่งหน้าใหม่ๆจนฉายแววได้ดีและขายออกในราคาที่สูงมากๆจะสังเกตได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะกี่ปีต่อกี่ปีเราก็มักจะได้เห็นวัตถุดิบเจ๋งๆจากพลพรรคนกนางนวลอยู่ตลอดย้อนกลับไปฤดูกาลก่อนครับเราได้เห็นดาวรุ่งวัย 20 ปีอย่างแจ็คฮินเชลวูดก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญกับทีมชุดใหญ่และในปีนี้ครับเสียงซุบซิบจากสื่อหลายๆฝ่ายเนี่ยเชียร์กันว่าเพชรเม็ดงามที่น่าจะจับตามองอีกคนของไบรตันนั่นก็คือแฮร์รี่ฮาเวลมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 17 ปีว่ากันว่าเจ้าหนูฮาเวลครับคือหนึ่งในเด็กที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก 2 ซึ่งเป็นเวทีของนักเตะที่อายุไม่เกิน 21 ปี และนั่นครับก็ทำให้เขาได้รับโอกาสประเดิมสนามกับไบรตันชุดใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลที่เด็กคนนี้ครับได้รับคำชื่นชมมากมายและถูกจับตามองในวงกว้างนั่นก็เพราะว่าเขามีทักษะและพรสวรรค์รอบด้านถึงจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับแต่ก็มีความหลากหลายสามารถโยกไปเล่นเป็นตัวรุกด้านริมเส้นกองหน้าและมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้คนต่อมาครับแม็กซ์ดาวแมนแม็กซ์ดาวแมนครับอายุเพียงแค่ 15 ปีก็จริงแต่ก็จัดว่าเป็นดาวรุ่งที่โดดเด่นและเฉิดฉายมากๆในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลโดยพักหลังครับเจ้าหนูรายนี้ได้โอกาสซ้อมกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการเตรียมความพร้อมช่วงปรีซีซั่นผลงานของแม็กซ์ครับได้รับคำชื่นชมว่าโดดเด่นและน่าประทับใจที่สุดแม้จะได้ลงเล่นเป็นสำรองทั้งหมดในเกมที่เจอกับ AC มิลานนิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอสเปอร์และในเกมกับสาลิกาดงครับก็เป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมอีกด้วยแม็กซ์ดาวแมนครับเป็นมิดฟิลด์ที่ถนัดเท้าซ้ายมีทักษะที่ยอดเยี่ยมวิสัยทัศน์กว้างไกลและครองบอลได้อย่างมั่นใจ จนถูกนำไปเปรียบเทียบกับดาวรุ่งคนอื่นๆที่ได้รับโอกาสก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ไปแล้วเช่นอีธานเอวานเนลี่เป็นต้นถึงแม้อายุและประสบการณ์ครับจะถูกจำกัดแต่ด้วยพรสวรรค์และเทคนิคชั้นเลิศก็มีความเป็นไปได้ว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยอาจจะให้โอกาสเด็กคนนี้ได้ก้าวขึ้นมาเฉิดฉายและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเกมระดับสูงอย่างพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ คนที่ 4 ริโอ เอ็นกูโมฮาย้อนกลับไปในช่วง pre-season ครับการที่เหล่าสาวกเดอะคอปน่าจะรู้สึกเนื้อเต้นกันแบบสุดๆที่ได้ยลโฉมเหล่านักเตะใหม่อย่างเจเรมี่ฟิมปงมิลอสเคอร์เคสฟอรินเวียตและฮิวโกเอกิติเก้ลงสนามในสีเสื้อของหงแดงแต่อีกหนึ่ง story ครับที่เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่แพ้กันจนโลกโซเชียลเนี่ยแทบจะแตกนั่นก็คือการได้เห็นลีลาการวาดลวดลายของเจ้าหนูวัย 16 ปีอย่างริโอเอ็นกูโมฮาที่จีจ้าได้ใจแบบสุดๆผลงานในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไอเด็กคนนี้ครับทำประตูได้ต่อเนื่องจนถึงเกมกับแอตเลติกบิลเบาก็ทำได้1ประตูและ1แอสซิสต์ทำให้ชื่อของเอ็นกูโมฮาครับถูกพูดถึงในวงกว้างในแวดวงของแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยทักษะการเล่นบอลอันเหลือร้ายและ skill กระชากลากเลื้อยที่ปั่นป่วนแนวรับคู่ต่อสู้จนเตลิดเปิดเปิงจนเสียผู้เสียคนเพราะว่าความเร็วของไอ้หนูรายนี้ครับเหมือนกับ HiluxRevo โปรแรงที่สุดของปีดีลแรงประหยัดเหลือๆซึ่งหลายฝ่ายครับยังมองว่าเด็กคนนี้เนี่ยยังเก่งกว่านี้ได้อีกและเชียร์ให้อาร์เน สล็อตดึงตัวมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหลังจากที่หลุยส์ดิอาซจากไปโดยเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮาครับจะอายุครบ 17 ปีในช่วงสิ้นเดือนนี้ คนสุดท้ายเอสเตวาลวิลเลียนนี่คือดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของบราซิลเลยครับที่ได้เซ็นสัญญากับเชลซีแต่ก็ยังปล่อยให้เขาอยู่กับต้นสังกัดเก่าอย่างพาเมลัสไปอีก1ปีซึ่งแฟนๆเดอะบลูเองครับก็ได้เห็นแววและพิษสงของเด็กคนนี้แบบชัดๆแล้วในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่เจอกันในรอบก่อนรองชนะเลิศประตูสุดท้ายที่เอสเตวาลวิลเลียนยิงได้ครับในสีเสื้อของพาเมลัสนั่นก็คือวันนั้นวันที่ได้เจอกับสโมสรใหม่อย่างเชลซีถึงแม้ตอนนี้ครับจะอายุเพียงแค่18ปีแต่ได้โอกาสกับทีมชุดใหญ่ของพาเมลัสไปมากกว่า80นัดและทำได้ถึง27ประตูการประเดิมสนามของเด็กคนนี้ครับเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆเชลซีได้ลานสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันที่เตะอุ่นเครื่องเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและที่พีคสุดๆครับไอ้หนูคนนี้สามารถเปิดซิงประตูแรกได้ทันทีเท่านั้นยังไม่พอครับเอสเตวาลเนี่ยยังได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามจากผลงานที่โดดเด่นและการมีส่วนร่วมอย่างมากกับเกมรุกของทีมมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเจ้าหนูเอสเตวาลวิลเลียนเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเอนโซมาเรสกาแน่นอนเพราะว่านอกจากเรื่องทักษะและพรสวรรค์รอบด้านแล้วเด็กคนนี้เนี่ยยังมีความสารพัดประโยชน์ซึ่งสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงแนวรุกอีกด้วยดังนั้นครับจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเด็กคนนี้จะได้รับการจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับขอบสนาม Special Presented by HiluxRevoPrerunner HiluxRevo ดีลแรงประหยัดเหลือๆลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้